ยิ่งกว่าสร้างความสูญเสียให้เขา อันนี้ข้อยบ่พอใจมากๆ เลย ไม่พอใจมากๆ มึงไปไตร่ตรองดูนะ ยานนะ มึงไปไตร่ตรองดู ก่อนหน้านี้บูลลี่ป้าแตน นู่นนี่นั่น บูลลี่น้องแอดมิน บูลลี่น้องเปรี้ยว บูลลี่ลุงหว่าง บูลลี่เรื่องน้องตอง บูลลี่กูเรื่องน้องเจ้าคุณ ทุกคนที่มึงบูลลี่มา ถึงจะไม่ได้รับการสูญเสีย แต่สิ่งที่มึงพูดน่ะ มันสร้างความสูญเสียให้แก่จิตใจ มันยิ่งเลวร้ายยิ่งกว่า เพราะว่าการสูญเสียของคนที่มึงบอกว่ามึงสงสารผู้สูญเสียน่ะ มันไม่ได้ พวกคนที่มึงพูดถึงน่ะ เขาไม่ได้เป็นคนสร้างให้ เขาไม่ได้เป็นคนสร้างความสูญเสียให้กับผู้สูญเสีย สิ่งที่มันเกิดขึ้น สิ่งที่มันเกิดขึ้นกำลังเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม มึงจะอะไรนักหนากับคนอื่น คนที่มึงบูลลี่นะ มันไม่ได้เป็นคนที่สร้างความสูญเสียให้กับผู้สูญเสีย แล้วมึงเกี่ยวอะไร มึงเกี่ยวอะไรด้วย แต่ละคน แต่ละคน แต่ละท่านที่มึงมาสร้างความเสียใจให้เขา มาพูด มาเอาคำพูดมาสร้างความเสียใจให้เขานี่ มึงไปคิดดูดีๆ คนแบบนี้เหรอมีศีลธรรม กูว่าคงไม่มีหรอกถึงจะพูดแบบนี้ได้ มึงไม่มีความเป็นคนแล้ว อันนี้กูตำหนิมึงอย่างมากอย่างแรงด้วย มึงเรียกเขาอีนั่น เรียกเขาอีนี่ พูดใส่ลูกเขาอย่างนั้นอย่างนี้ ให้ไปตายอย่างนู้นอย่างนี้ ความสูญเสียมันไม่มี มันไม่ได้มีใครอยากให้เกิดขึ้น แต่สิ่งมันเกิดขึ้นแล้ว ก็แค่อยากให้ยอมรับความเป็นจริง เขาไม่ได้มีความผิด เขาทำตามกับตัวบทกฎหมาย เขาไปเป็นพยาน เพราะว่าเขาถูกเชิญไปเป็น และเขาก็ไม่ได้พูดโกหกหรืออะไร เขาก็พูดในสิ่งที่มันเป็นไปเป็นมา กลับกัน คนที่ออกมาดิ้นดิ้นดิ้นนี่ มันคืออะไร คือยอมรับความจริงไม่ได้เหรอ อยากได้คำตอบที่ถูกใจ แต่ไม่ได้อยากได้คำตอบที่ถูกต้อง ไหนบอกว่ามาเรียกร้องความยุติธรรม
สวัสดีค่ะช่องแม่น้อยอุดรสกิดข่าวนะคะ
ทุก คน กำลังหาความยุติธรรมแล้วก็หาความจริงให้
มาฟัง โพลี่หรือช่างตั้มกกอก
แต่ทุกคน แต่คุณ ออกมาต่อต้าน
เล่านิทานให้เราฟังด้วยกันนะไปฟังกับแม่น้อยอุดรสกิดข่าวนะคะ
ไม่อยากให้เป็นไม่อยากให้มันได้ความจริง อยากให้ได้ในสิ่งที่คุณถูกใจ
แล้วก็อย่าลืมไปดูต้นฉบับของช่างตั้มกกอกให้นานๆให้เยอะๆด้วยนะคะ ไปดูต้นฉบับของช่างตั้ม
ทุกคน
กกอกให้เยอะๆด้วยนะคะขอบพระคุณมากค่ะ
ตอนนี้กำลังพยายามทำให้เรื่องนี้มันกระจ่าง ด้วยความจริง แต่คุณไม่ยอมรับ
มาฟังกับแม่น้อยอุดรสกิดข่าวนะคะ
อยากได้แต่คำตอบที่ถูกใจตัวเองเท่านั้น
ฟัง
อยากให้ไปในทิศทางที่ตัวเองอยากได้เท่านั้น
คุณโพลี่เขาเล่านิทาน ให้เราฟังด้วยกันนะคะ
นั่นมันไม่ใช่เรียกความยุติธรรม มันไม่ใช่เรียกร้องความยุติธรรม แต่นั่นมันเป็นการเรียกร้องความถูกใจของตัวเอง ใช่ค่ะ ผู้สูญเสียเราเข้าใจหัวอกของผู้สูญเสีย แต่ในเมื่อสิ่งที่มันเสียไปแล้ว มันเกิดไปแล้ว แล้วมันก็เอาคืนไม่ได้แล้ว ทำไมคุณจะต้องสร้างความเดือดร้อนไปให้คนอื่น เราเข้าใจ เราเห็นใจ ในการสูญเสีย แต่ทำไมอ่ะ ไม่จบที่คุณ คนเดียว ทำไมสร้างความเดือดร้อน ไปเรื่อยๆ ค่ะ อันนี้ก็อยากให้เข้ามาฟังแล้วก็อยากให้คิดด้วยแหละ เปิดใจเปิดหูเปิดตารับฟังเหตุผลแล้วก็ ข้อมูลหลักฐานด้วย นะ เราไม่ใช่ แค่พูดกันลอยๆทุกสิ่งทุกอย่างมีหลักฐานมีหลักฐานยืนยันแม้กระทั่งผล ทางการแพทย์ ทุกสิ่งทุกอย่างมันมีหลักฐานเราไม่ใช่แค่ว่ามาพูดลอยๆโต้กันไปโต้กันมาเปิดใจเปิดหูเปิดตานะ รับรู้รับฟังด้วยไม่ใช่มีแต่เอาแต่อคติในใจมาตัดสินแต่ละคนแต่ละอย่าง ค่ะ แล้วทุกวันนี้น่ะ ทุกวันนี้ ที่มันทะเลาะเบาะแว้งกันและบ้านเมืองเป็นแบบนี้น่ะ อยากให้มาดูในยานะว่ามันเกิดขึ้นเพราะใคร อย มาโทษฝั่งนี้ ฝั่งนี้มีแต่ทำคอนเทนต์ต่อจากฝั่งนู้น คนที่เริ่มก็คือฝั่งนู้น นะ ทุกครั้ง ตัวความที่ไหนมาพูดถึงเรื่องพยานกูถามหน่อยเอา
มาเป็นกำลังใจให้ช่างตั้มและ
ถ้ารู้สึกว่าตัวเอง
คุณโพลี่นะคะ
มั่นใจตัวเองจะออกมาพูดทำไม
ช่างตั้มกกอกอย่าลืมไปดูต้นฉบับของช่างตั้มกกอกด้วยนะคะ
คนที่ออกมาพูดก่อนก็คือใครคือฝั่งทางนู้น
สวัสดีนะคะช่องแม่น้อยอุดรสกิดข่าว
เราก็แค่หยิบคอนเทนต์ต่อมา
พาเพื่อนๆ FC ไปฟัง
แย้งมาแก้
คุณโพลี่หรือช่างตั้มเล่านิทานให้เราฟังด้วยกันค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ในสิ่งที่เขาพูด เรื่องนี้คือไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งนะกับการที่มาบูลลี่ความเป็นแม่ของคนอื่น เข้าใจในเรื่องของคนสูญเสียเข้าใจเห็นใจเห็นอกเห็นใจนะ แต่อันนี้คือพูดให้ทั้งคนทั้งผู้สูญเสียได้ฟังแล้วก็ทั้งอีหยาดที่เอามาเล่นนะ ไม่รู้ว่าเล่นหรือเอาจริง จะพูดบูลลี่ลูกเขาอย่างงู้นอย่างนี้อยากให้ลูกเขาตายอย่างงู้นอย่างนี้ จะต้องให้มีการตายกี่ครั้งถึงจะสะสมถึงจะ พอกับการสูญเสียของคนนี้กูถามมึงหน่อย อยากให้เด็กทุกคนนี้ตายใช่ไหม ถึงจะสะสมถึงจะพอกับการสูญเสียของคนนี้ ทุกคน เกิดมามันย่อมเป็นคนมันจะต้องได้รับการคำว่าสูญเสียทุกคน ต้องยอมรับให้ได้ คุณไม่ใช่คนเดียวที่สูญเสีย คุณไม่ใช่คนเดียวที่สูญเสียคนอื่นสูญเสียก็เยอะแยะ ฝากให้คิดค่ะ เล่นมันก็เล่นเกินไปแล้ว